วันนี้เราจะรีวิวเยลลี่ Playmore Jajang นี่ นี่ท่านผู้ชมเราแกะกันเลยไม่พูดเยอะแกะกันเลย กว่า มาแล้ว แกะเปิดออกเลย โอ้ โอ้ มีให้เราด้วย มีอะไรเต็มไปหมดเลยวิธีทำคืออะไรยังไงก็ไม่รู้
บ้างโชว์ให้เพื่อน
อะไรอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
เม็ดถั่ว
อันนี้แต่มันไม่ใช่ถั่วใช่ไหม
เป็นเยลลี่ลายเม็ดถั่วหรือเปล่า
อันนี้คือเยลลี่ที่เรากินกันตอนนั้นที่ เราเล่น เออ เออ
อ๋อเหมือนเจลลี่บีนใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือนเยลลี่ปีเรามาลองชิมเม็ดหนึ่ง ลองชิมอันนี้ก่อน เอ้ย เออแป๊บนึงนะท่านผู้ชม นี่ได้แล้ว เม็ดอีกเม็ดหนึ่งเราลองชิมกัน เปรี้ยวมาก อันนี้เราจะเก็บไว้เราจะไม่กินกันนะ
เป็นอะไรครับอันนั้น
เยลลี่ไข่ดาว
ขอดูใกล้ๆหน่อย ว้า
ทุกคนอาจจะไม่เคยกินแบบนิ่มๆแบบนี้
ว โอเค
มีเส้น
เส้นจาจัง
เส้นอูเด้ง
เส้นอุด้งเหรออ๋อ
เดี๋ยวเราจะนี่คือเยลลี่
โอเค
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองใส่เส้นกันก่อนนะ
เหมือนจะเป็น กลิ่นเป็นยังไงครับ
เอาคนเลยเราแกะส้มกันก่อนแกะส้ม แล้วก็ใส่เยลลี่ เยลลี่เส้น มันคือรสส้ม รสส้ม รสส้มอะไร อืม อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
ว้าว
ต่อไปใส่ให้หมด
โอเค ลองคนดูให้เข้ากัน คนรอครับ อืม ชิมดูสิ เอ้ย ป๊อแป๊ะมากเลย
มันนุ่ม
เพื่อนๆได้ยินเสียงเปาะแปะนี้ไหม
เราจะมา
ใส่ ใส่ไหม ชิมให้เพื่อนๆดูไหม
โอ้ยไม่เอาอันนี้คืออะไร
นี่เป็นเหมือนซอส เว็บจะใส่ไหมซอส
ใส่ แกะให้ด้วยไม่จะใส่ มันคืออะไรอ่ะซอสอะไรอ่ะ
รสชาติเหมือน เหมือนโคลาใส่นิดเดียวก็พอ
ทำไม
เดี๋ยวจะไม่อร่อย
ชิมดูก่อนก็ได้
ชิมดูก่อน
อร่อย
อ่ะโอเค
มันแบบซ่าๆก็ได้ แล้วก็ติง
โอเค ลองคนดูก่อน เหมือนจาจังจริงๆเลยนะเน
โอี่เควางไว้ตรงนี้ก่อน
ย
มันจะได้ไม่เละ มัน อันนี้มัน ยังไงก็ไม่รู้ตรงนี้ นี่คือเยลลี่ไข่ดาว แบบนิ่ม แกะกินแกะไปก่อน เราจะใส่เข้าไป ทำให้มันสวยไหม
ขอดูหน่อยครับ
นี่ มันเป็นอย่างนี้ แบบนี้
ลองชิมไข่กันเลย
มัน
โอ้
วางเรื่อง
วางไว้เหมือนเหมือนจาจังจริงๆเลยนะ
เอา
อ่ะลองชิมดูสิเป็นยังไงรสชาติหลังจากคลุกทุกอย่างเข้าด้วยกัน
เดี๋ยว เอาใส่อันนี้
พอแล้วมั้งครับ
นิดนึง อันนี้อีกนิดนึงพอ อีกเป็นจริงๆแค่นี้ พอแค่นี้ ก็พอแล้ว แค่นี้แล้วเราก็จะคนกันเลย เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วเราก็ต้องมาชิมกันเลย มาชิมอันนี้กันก่อนเลย เยลลี่ไข่ดาวเนาะ เรียกง่ายๆคือเยลลี่ไข่ดาว แล้วเจอแบบที่มันเป็นมะพร้าวอะไร โอ้โห อืมต้องบอกแวะ อร่อย อืม อร่อย เซตแบบเนี้ย มันจะมีเยลลี่ไข่ดาวแถมมาหนึ่งอัน
โอ้โห ถูกใจเด็กๆเลยนะครับ อืมกินไข่ไปหนึ่งฟองแล้ว ไข่จริงกับไข่ปลอมอันไหน
ไข่ปลอม ว่าไข่จริงเราไม่ชอบ อร่อย อร่อย ถ้าเรากินไม่หมดเราก็ปิดฝาได้
โอเค
อืม
อันนี้ให้กี่คะแนนครับ
ให้ร้อยห้าสิบคะแนน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
กดไลค์กดแชร์กดไลค์นะบ๊ายบาย